สวัสดีครับเซลล์ OAPY นะครับ 098-419-9269 กำลังจะมานำเสนอเงื่อนไขที่ เร้าใจมาก นี่คือรถใหม่ ป้ายแดง ไม่ใช่รถ display ไม่ใช่รถ test drive ไม่ใช่รถ demo นะครับ warranty อะไรทุกอย่างมีเหมือนเดิมทุกประการนะครับ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้รถในราคา 500,000 กว่าบาท เรามีให้คุณ100,000คิดกลมๆนะครับรถ 500,000 มี100,000ก็เยอะอยู่หลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ซึ่งสามารถเอามาทำเป็นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ประกันชั้นหนึ่งฟิล์มกรอบป้ายพยางอะไร หรืออุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยติดตรงไหนบอก เราก็ยังคงมีให้เหมือนเดิม มาดูกันว่า Ciaz GL เกียร์ออโต้มีอะไรดีนะครับ บอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียวมาก่อนได้ก่อน first come first serve นะครับ ก็สี silver สีตะกั่วหรือสีบรอนซ์เงินแล้วแต่คุณจะเรียกคุณชอบสีเรียกว่าสีอะไร เป็นสีที่ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องบำรุงดูแลรักษาเยอะนะฮะอุปกรณ์ครบ ขาดเหลือตัวไหนบอก ผมจะเติมเต็มให้จนกว่าคุณจะพอใจ นะครับ เครื่อง1,200เกียร์ออโต้นะฮะมีหน้าจอมีกล้องถอยพร้อมครบเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขาดก็แค่ไม่กี่รายการ อยากได้ตัวไหนบอกเดี๋ยวจัดให้นะครับ นี่คือ เงื่อนไขที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปีนะครับ ลดแค่ 500,000 กว่าบาท แต่มี100,000คุณอยากจะเอาไปเป็นส่วนลด เอาไปเป็นอุปกรณ์ของแถมอะไรได้หมดเลย นะฮะลองมาดูกัน นะครับ ว่า ถูกใจคุณไหม รุ่นนี้ สีนี้และคันนี้ โอกาสดีๆ มีเพียงครั้งเดียวนะครับ รีบตัดสินใจ โทรหาผม add ไลน์มาก็ได้ครับ อยากได้เงื่อนไขข้อเสนอไหน ส่งเครดิตมาดู เดี๋ยวผมจะเช็คเครดิตให้ว่า ควรจะเป็นเงื่อนไขไหนดีที่มันเหมาะกับตัวคุณนะครับ โอเค คันเดียวเท่านั้น หมดแล้วไม่มี หมดแล้วหมดเลยนะฮะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะลองตัดสินใจดู นะครับ แล้วว่าพบกันใหม่คันหน้า ถ้าเกิดมีคันไหนที่มีเงื่อนไขพิเศษดีๆ นะครับ OAPY 098-419-9269 add ไลน์มาเลยครับ เดี๋ยวจะทำข้อเสนอที่คิดว่ามันได้ดีที่สุดสำหรับคุณ คือเราไม่รู้ว่าเครดิตคุณเป็นยังไงไง เอาเครดิตคุณมาดู เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าจะทำยังไงได้บ้างครับผม สวัสดีครับ